สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผม ขออนุญาตนะครับ ท่านผู้รู้ทุกท่าน พอดีผม ไปเดินใน แผงพระ ผมไปสะดุดตากับพระสมเด็จ ที่อยู่ในกรอบ อยู่สององค์ ซึ่ง ถามเจ้าของแผงแกก็บอกว่าได้มาแบบนี้ ซึ่งก็เป็นคำๆเก่าๆ ผมก็แปลกใจว่า <coughs> เป็นเนื้อโลหะ เป็นพระหล่อ แต่จะมีเขียนข้างหลังว่า ครัวโต รศ. 24ผมก็เลยว่า พระสององค์นี้แปลก ผมก็เอากลับมาถึงบ้าน ผมก็มาล้างดู ทำความสะอาดดู ผมก็เลยเอาน้ำ มะนาวถูๆ ก็จะเห็นเป็นเนื้อกระแสทองเยอะมาก และเป็นเนื้อโลหะที่เก่า มีเกล็ดกระดีเป็นหล่อโบราณนะครับ จะมีตัดช่อตรงนี้นะครับ จะมีตัดช่ออยู่ เป็นตะไบหยาบ จะเป็นตะไบหยาบๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ พอจะเห็นรอยตะไบไหมครับ รอยตะไบหยาบหยาบ รอยตะไบหยาบหยาบ จะมีตะไบอยู่ข้างเดียวนะครับ ผมสันนิษฐานว่าจะเป็นหล่อโบราณหล่อช่อ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ดูขอบด้านนี้ก็จะสวยนะครับ เป็นรอย เป็นรูปหล่อ จะมีลงรักนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบว่ารักเก่าหรือรักใหม่ แต่ผมคิดว่าน่าจะเก่านะครับ จะเป็นรักเก่า สวยนะครับ เป็นหล่อโบราณ เป็นเนื้อ จะแก่ทองมากๆครับ ผมว่าจะล้างก็ยังเสียดายอยู่ แต่คิดว่าน่าจะล้างสักองค์นะครับ เพราะมีอยู่สององค์ องค์นี้อีกองค์ แต่ผมดูแล้วว่าไม่น่าจะทำเกนะครับ ผมคิดว่าแก่ทองมาก เนื้อจะออกไปค่อนข้างจะออกไปทางทองคำนะครับ แต่ผมเห็นเก่าดี เดี๋ยวจะให้ดูอีกองค์นะครับ ดูหลังนะครับ อันนี้ข้างหลังด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหน้าครับ สวยมากครับ นี่ผมเพิ่งเช็ด เพิ่งเอาน้ำมะนาวเช็ดนะครับ ทำความสะอาด นี่ก็จะเป็นรอยตัดช่อนะครับ ตะไบหยาบโบราณนะครับ แทงไปทางเดียวครับตะไบ สวยมากครับ มีเส้นบังคับ ขอบแก้ว ผมว่า พระองค์นี้สวยนะครับ มีหน้ามีตานะครับ เป็นพระหล่อโบราณ ก็ด้วยความเคารพนะครับ ผมก็ชอบส่วนตัวอยู่แล้วครับ ผมศรัทธาในสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ผมเห็นผมก็เลยเก็บมาไม่แพงครับ ผมเช่ามาองค์ละ100นะครับ แค่เนื้อโลหะก็คุ้มแล้วครับ100แค่เนื้อทองเหลืองนี่ ก็คุ้มแล้วครับ องค์ละ100ครับ แต่ผมคิดว่าพระสององค์นี้ น่าจะมีสกุลนะครับ ก็ด้วยความเคารพครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านผู้รู้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม